สวัสดีค่ะ พบกับเซลเล็กโตโยต้าชัวร์ซัมมิทสาขาอ่อนนุชนะคะ ไม่ทราบว่ามีท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัว รถอเนกประสงค์ รถเจ็ดที่นั่งอยู่ไหมคะ คันนี้เป็นรถที่สวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นรถ test drive ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เลย Veloz ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่นพรีเมียม ปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์เพียง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ Veloz คันนี้นะคะเป็นรถที่ อเนกประสงค์จริงๆนะคะ กว้างแล้วก็น่าใช้มากๆนะคะ คันนี้เป็นรถ test drive ด้วยนะคะ เลขไมล์น้อยสุดๆไปเลยนะคะ ตัวรถเป็นสีเทานะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวสำหรับมือเปิดเช่นเดียวกันนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ น้ำมันที่รองรับคันนี้ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ยี่สิบ นะคะ จนถึงเก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า ได้เลยนะคะ สะดวกสบายแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ มีกล้องหลังมาด้วยนะคะ แบบนี้เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยนะคะ คันนี้กว้างมากๆนะคะ ถ้า ชมจาก ด้านนอกออกไปนะคะเขาเรียกด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่วางสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเบาะแถวที่สามนะคะ ที่สามารถพับลงไปแบบนี้ได้นะคะ วางกระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยนะคะ สัมภาระก็ แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สะดวกสบาย ไม่ต้องกลัวว่าร้อนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแอร์ตรงแถวที่สองตรงกลางด้วยนะคะ ให้ความสะดวกสบายกับ เจ้าของรถแน่นอน คันนี้นะคะ ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าเป็นรถที่เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ เพียง หนึ่งพัน กิโลนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวมาชมภายในกันนะคะสำหรับภายในของคันนี้เป็นทูโทนนะคะ ก็คือสีดำนะคะ ตัดกับ สีเทาแบบนี้นะคะ หน้าจอนะคะก็จะเป็นหน้าจอประมาณ เจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็มีแอร์นะคะ แล้วก็เครื่องเสียงแบบออโต้นะคะ เกียร์ออโต้มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า คันนี้มี wireless charge ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ นี่ เอกสารคู่มือติดรถประจำรถนะคะ ยังมีอยู่นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ รับโทรศัพท์ปรับระดับเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ สะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่มากๆเลย คันนี้นะคะ เป็นรถ test drive ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเท่านั้นนะคะ กับราคาที่สบายๆนะคะ สบายกระเป๋าเรามากๆ เจ็ดแสนแปดพัน เท่านั้นนะคะ เลือกจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆสูงสุดได้ที่ แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ หากท่านไหนที่สนใจนะคะ เข้าชมรถและทดลองขับนะคะ ติดต่อกับเซลเล็กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า ห้า หก หก ห้า ห้า หก ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ